เราก็เชื่อมั่น ทางด้านเอ่อคำสั่งสอนนะนะเราก็ถ้าเรายึดมั่นไว้อะไรอะไรมันก็มันก็จะดีนะเราคิดว่า อย่างน้อยใจเราอะแบบมันมีความสุข อย่างน้อยเออมันทุกข์กายมันพอได้อะถ้าทุกข์ใจนี่มันหาที่ มันหาที่ปฏิบัติอะมันยากของดีมันหายาก ตอนนี้ไอ้ปฏิบัติก็แล้วแต่เราแล้วนะตอนนี้ว่าเราจะชนะกิเลสหรือกิเลสมันชนะเราก็แล้วแต่นะแต่ละวันเราก็ชนะมั่งเราก็แพ้มั่ง ก็ก็แล้วแต่นะต้องต้องพยายามอ่ะแบบเออก็ เราคิดว่าเราก็พยายามนาทีสุดท้ายอะนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เราก็อย่าไปซีเรียสกับอะไรเลยอะไรได้ก็บอกก็เออปล่อยปล่อยมั่งอะไรแบบเนี้ยนะ ก็แบบทำสบายๆจะได้ไม่ต้องทุกข์มาก ก็อย่างนั้นก็เลยดีใจที่ที่ยังมีคนมามาทางด้านนี้บ้างนะไม่ใช่ว่าเออไม่เอาเลยอะไรแบบนี้ อย่างน้อยก็ได้ได้ช่วยช่วยคนที่ว่า เอออยากทำแต่ว่าเราไม่มีอะไรที่จะทำเป็นกอบเป็นกำอะนะก็คิดว่าเออเอาอย่างเงี้ยมันมันก็น่าจะได้ได้บุญ เราก็เท่ากับเราได้บุญสองต่อ นี่ที่เราทำเราก็เอากำไรเหมือนกันนะเนาะ <laughs> มันก็เอากำไรเหมือนกันนะเออคิดไปว่าเออกำไรอย่างนี้มันไม่เป็นไรมัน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 สะอาดเขาเรียกว่ากำไรสะอาดเราสะอาดเราไม่คดโกงมา ก็เลยเออเออก็มามุ่งมาทางด้านนี้ ก็ก็จะจะพยายามว่าจะจะช่วยหลวงตานะเพราะว่าเออเอออันนี้มันมันจำเป็นจริงๆ ก็เลยเออก็แบบปลื้มใจนะที่แบบทุกคนยังยังเห็นความสำคัญของของการกุศล มัน มันไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างอื่นนะเพราะว่าศรัทธามันก็เริ่มลดลงลดลงแต่ว่าเอออันนี้อันนี้บางคนก็ศรัทธาก็ยังยังอยู่เราก็ยังเออก็ยังมีคนแบบศรัทธาทางด้านนี้เราก็ พยุงศาสนาเราไปจนนาทีสุดท้ายของเราแล้วกัน อะไรจะเกิดก็คือเกิดอ่ะมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละ ก็คิดว่าอย่างนั้นก็สาธุกับท่านทุกท่านที่มาร่วมกุศลในการ นักครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ นิพพานะปัจจโยโหตุ
อ่า สาธุดังๆกับโยมแม่ท่านอีกครั้งหนึ่งได้บุญร่วมกันทุกฝ่ายเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ วันนี้ได้รับความเมตตาจาก พระครูคุณวิริยาภรณ์เจ้าวาดวัดเหล่าขาว นะพ่อครูโสพลชัยทัศน์เจ้าคณะตำบลโพนเมืองน้อย ได้สร้างตึกสงฆ์อาพาธในรูปละห้าร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนอกจากนั้นก็ได้รับความเมตตา จากพระอาจารย์พระครูจารุธรรมพิมลวัดป่าโนนกุดหลมศรีสะเกษพระอาจารย์ลาวีก็ได้นำพาคณะสงฆ์ พร้อมญาติโยมเดินทางมาร่วมบุญด้วยโอกาสนี้พร้อมแล้วต่อไปน้อมจิตน้อมใจบูชาพระรัตนตรัย สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างจิตสว่างใจด้วยแสงแห่งพระธรรม ขอเจริญพรโยมแม่อมรรัตน์ ปฐมเจริญผล ได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร
อดีอยู่ไสนี่
ขอกราบ หลวงตา
หือ
ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ช
ธรรมดามันคือีสี่กลุ่มพุ่นล่ะอัน
แม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ
มันคือสามกลุ่มอยู่ตึกสงฆ์อาพาธนะ
มีโยมอมรรัตน์ จุด
แสงเทียนส่องสองพันกว่าปี ที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่า
ผู้ใดเดี๋ยวเนาะ
เรา
ทิดต้อม
ร่วม
ยังโง่เขลา
ตั้งต้นนี่แหม
เบาปัญญา
โยมอมรรัตน์
อีกไม่
เออ
โยมจิตนะ
ช้าเทียนคงดับทั
จิตนะแล้วก็โยมต้อมแม่นบ่ครับ
ฮะ
ทิดต้อม
บคำปี
ทิดต้อมบ่ได้
แสงงามส่องสอ
ที่ตอมเนี่ยเราสร้างอันนี้ล่ะ
งพันกว่าปี
ครับ
ที่พ่อจุด
ก็ วัดเฮาบ่ครับ
จะ
หือ
ไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ
อือหลวงตาภาษาซี่พุ่นน่ะ
หากว่า
มันผู้ใดอีกเนาะ
เรามีทานศีล ภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้ง
โอ้ยเราบ่ได้เขียนไว้นะ <laughs>
ด้วยแสงธรรม
มันมีสามอันหนึ่งนั่นล่ะ
แสงงามส่องสอ
ครับ บี โอดี บ่ครับ
งพันกว่าปี คำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระ
บี โอ ดี
โอ้ยมันมัน
ธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ
ครับผม
จะส่องให
หลวงตาว่ามัน
้ แส
สร้างอันนี้มีสี่บ่หนึ่งส่องสามสี่ผู้ใดวะ
งธรรมอยู คู่ โลกา
สี่ไผ
อ่าต่อไปญาติโยมยกผ่านพุ่มดอกไม้เด้อโยมสมชายก็ถวายให้โยม
เอามาโยมพ่อยกหน่อยละ
นั่งตรงนั้นก็ได้ครับ
ก็มีโยมแม่ โยมกิตติยาโยม
พุ่ม
โยมทิดต้อม
พุ่มดอกไม้เด้อ
ก็ ก็หมดครับ
เนี่ยยังเหลือหลายพุ่มนะเนี่ยด้านหน้า
บ่แม่นหลวงตามันยังอีกอยู่นั่นล่ะ
อันนี้ธรรมเนียมบูชาดอกไม้
ก็ทางเรา
อืม
ตรงท่อนที่ว่าขอเชิญภิกษุสงฆ์
มันไผ หนอจังวะ อืม
จงนิมนต์รับดอกไม้เนี่ยเข้ามาถวายเลยเด้อ แจ้งไว้ก่อน
อืม เออ หันไปทางนู้นก่อนโยมพ่อ
อ่าอุ้มไว้ก่อนเด้อ
เออ
มาลาดวงดอก องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนล้อน บวงคา ปานงกร ถวายพร ทุกองค์เถิด ขอเช
โยิมโยมพ่อิ
ญภ กษุสงฆ์
โยมพ่อ
จงนิมนต์ รับดอกไม้
<laughs>
ถ
เอ
วายเพื่อสุข
อสาธุ เอาไปนั่งสบายเด้อ
ี จงปราณีปวงข้า เถิด
เออเอาสาธุโยมแม่ <laughs> คนบุญเนาะ เย็นเย็นเด้อ สาธุสาธุ <laughs> อืม <laughs> บูชาแล้ววันนี้ นั่นทั้งเทิงกับวันเดี๋ยวมีหน้าต่างนั่นนะ ท่าน นั่นนะมันยังวันได้ตั้งสองอันนะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เอาทั้งเทิงหันนะ นั่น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 
พุ ทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ สวากขา
อืมนั่นแหละ
โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา
เออ
มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังภันเต
วิ รักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายา ติสรเนนะส หา ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต